โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 1 กันยายนกี่บาท มีคุณผู้ชมถามมาเยอะมากนะครับไปตามข่าวให้นะครับกับข่าวสตางค์มีเดีย 30 สิงหาคม 2568 อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนกันยายนและหลายคนก็ถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าวันที่ 1 กันยายนเนี่ยได้เท่าไหร่ เงินในวันที่ 1 กันยายนยังคงเข้าเหมือนวันที่ 1 สิงหาคมนะครับนั่นหมายความว่าวันที่ 1 กันยาเนี่ยยังคงได้รับเงินรูดซื้อสินค้าสูงสุดท่านละ 300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ1คนต่อ 3 เดือน และยังได้รับเงินนะครับในค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับจะมี 3 รายการที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับจะไม่มีเงินพิเศษที่สามารถกดออกมาได้แต่อย่างใดในวันที่ 1 กันยายนนี้ตอบเคลียร์ชัดนะครับส่วนเงินพิเศษย้ำอีกครั้งว่าจะเป็นเฉพาะผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนเดือนกันยายน 2508 จะได้รับเงินตรงนี้ครับส่วนใครที่เกิดหลังจากกันยายน 2508 จะไม่ได้รับเงินตรงนี้ตอบเคลียร์ชัดนะครับแล้วเงินตรงนี้เนี่ยจะโอนให้วันที่ 16 17 หรือ 18 กันยายนนะหากใครนะครับที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ